สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการในโอกาส หกสิบ ปีการก่อตั้งสาธารณรัฐสิงคโปร์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสิงคโปร์ ทอดพระเนตรนิทรรศการ Once Upon a Time Singapore's Journey from Settlement to Global City จัดเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีการก่อตั้งประเทศ เอส จี City แสดงพัฒนาการของสิงคโปร์ตั้งแต่เป็นถิ่นฐานเล็กๆ สู่การเป็นมหานครระดับโลก นิทรรศการแบ่งเป็น ห้า ส่วน ได้แก่ Always on the Map ใช้แผนที่เก่า เล่าประวัติแทน และการตั้งถิ่นฐาน การพัฒนาเป็นเมืองท่าสำคัญในยุคต่างๆ The River Road ประวัติความสำคัญและพัฒนาแม่น้ำสิงคโปร์ บริเวณศูนย์กลางของชุมชนยุคแรกเริ่ม Expanding Horizons การได้เอกราชและพัฒนาการของประเทศ การขยายพื้นที่ด้วยการถมทะเล เพื่อเอาชนะข้อจำกัดทางกายภาพ Flows of People เรื่องราวของผู้อพยพยุคแรกเริ่ม ที่วางรากฐานการพัฒนาของสิงคโปร์ตามแนวคิดความเป็นหนึ่งเดียวกันในความหลากหลาย และ Making Waves แสดงความสำเร็จด้านต่างๆ ที่ส่งผลต่อนานาชาติ ชาวสิงคโปร์ที่ทำชื่อเสียง และองค์กรในระดับภูมิภาคที่สิงคโปร์มีส่วนร่วมก่อตั้ง นิทรรศการออกแบบเชิญชวนให้ชาวสิงคโปร์ทุกคนมีส่วนร่วมเดินทางสำรวจกับคำถามที่ทำให้คิด ไตร่ตรองว่าประเทศของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เราได้เปลี่ยนแปลงตนเอง และกำหนดชะตากรรมของเราอย่างไร การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สิ่งใดเป็นอัตลักษณ์โดดที่ยังแสดงออกมาในปัจจุบัน คำตอบที่ร่วมตอบเป็นเหมือนการสะท้อนสิ่งที่อยากเห็นสิงคโปร์เป็นในอนาคต สิงคโปร์เกาะเล็กๆไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเคยเป็นอาณานิคมเมื่อได้เอกราชรวมอยู่กับมาเลเซียแยกจากมาเลเซียเพียงหกสิบปีสร้างประเทศให้เจริญรุดหน้าเป็นศูนย์กลางการค้าและเศรษฐกิจโลกดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้เข้ามาได้เพราะผู้นำมีวิสัยทัศน์มีนโยบายพัฒนาประเทศที่ชัดเจนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการลงทุนด้านการศึกษาให้ประชาชนมีคุณภาพสูงมีระบบบริหารราชการที่มีจุดหมายแน่นอนทุกด้านการเมืองสังคมและสิ่งแวดล้อม วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียน North Light ส่งติดตามโครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรมระยะสั้น โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนากับโรงเรียนเริ่มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้จัดระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นรุ่นที่ เจ็ด มีนักเรียนและครูจากประเทศไทยเข้าร่วมโครงการทั้งหมด สิบสอง คนจากโรงเรียน สี่ แห่งได้แก่โรงเรียนวังน้อยพนมยงค์วิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโรงเรียนคุระบุรีชัยพัฒนาพิทยาคมจังหวัดพังงาโรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยาและโรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยาจังหวัดยะลา ในการนี้ทอดพระเนตรนักเรียนแลกเปลี่ยนของประเทศไทยนำเสนอเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมและอาหารท้องถิ่นในแต่ละภาคของไทย ส่วนนักเรียน North Light เล่นอูคูเลเล่และร้องเพลงประจำโรงเรียนนักเรียนไทยร่วมบรรเลงด้วย การดำเนินโครงการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกันอย่างต่อเนื่องทำให้นักเรียนทั้งสองประเทศมีโอกาสพัฒนาตนเองเสริมสร้างความมั่นใจและกล้าแสดงออกรวมทั้งพัฒนาทักษะด้านอื่นๆเช่นการผูกมิตรกับเพื่อนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าทำให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเข้าใจวัฒนธรรมความคิดที่แตกต่างตั้งใจเรียนมากขึ้นและประพฤติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีและมีผลการเรียนดีขึ้นกลายเป็นบุคคลต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนนักเรียนด้วยกันเสริมสร้างมิตรภาพและความร่วมมือด้านการพัฒนาการศึกษาของสองประเทศ รัฐบาลสิงคโปร์ตั้งโรงเรียน North Light เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโรงเรียนแห่งแรกที่มอบโอกาสให้เยาวชนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษได้ศึกษาในระบบนักเรียนที่ไม่สามารถผ่านเกณฑ์การสอบเข้าศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตามระบบการศึกษาปกติมีปัญหาด้านการเรียนรู้มีทักษะด้านภาษาและคณิตศาสตร์ในระดับอ่อนกว่ามาตรฐานมักมาจากครอบครัวที่มีปัญหาหรือมีรายได้น้อยจะได้รับการศึกษาอย่างเต็มความสามารถหลักสูตรระดับมัธยมศึกษา สี่ ปี สอง ปีแรกเรียนพื้นฐานและการเรียนหลักสูตรวุฒิบัตรทักษะวิชาชีพ ไอ ที อี Skill Certificate ไอ เอส สี่ สองปีหลังเน้นการฝึกหัดประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่ ควบคู่กับการฝึกทักษะทางบุคลิกภาพ และการเรียนการสอนในห้องเรียนปกติ อาทิ วิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ การฝึกหัดเพื่อประกอบอาชีพ นักเรียนสามารถเลือกหลักสูตรที่สนใจ เพื่อเตรียมเข้าสู่ตลาดแรงงาน เช่น หลักสูตรการโรงแรม หลักสูตรการค้าปลีก หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล และหลักสูตรการช่าง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร โครงการและหลักสูตรใหม่ของโรงเรียนสามอย่าง Life Shop ไอ ที อี Skill Certificate Community Care Support และ Not Light Cafe งาน Life Shop เป็นกิจกรรมส่งเสริมทักษะและความมั่นใจด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียน นักเรียนที่ตอบโจทย์เลขได้ถูกต้อง จะได้รับสแตมป์คะแนน ซึ่งสามารถสะสมไว้แลกของรางวัลได้ รางวัลส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์การศึกษาและกีฬา งานฝีมือ ไอ ที อี Skill Certificate Community Care Support มีห้องปฏิบัติการสำหรับการเรียนรู้ในการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ Community Care Support ซี ซี เอส Workshop เป็นหลักสูตรทักษะวิชาชีพใหม่ ด้าน Community Care Support เน้นการให้ความช่วยเหลือที่จำเป็น เช่น การเตรียมอาหารให้ผู้ป่วย และผู้ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ การจัดกิจกรรมพัฒนาสายตา สมอง และความแม่นยำของผู้สูงวัย การออกกำลังกาย การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา จัดห้องเรียนแบบใหม่ เช่น ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ และเทคโนโลยีจำลองสถานการณ์เสมือนจริงที่เรียกว่า Immersive Simulation Wall เพื่อการเรียนรู้ ฝึกตามสถานการณ์ต่างๆว่าควรทำอย่างไรก่อน ช่วยให้นักเรียนได้ประสบการณ์สมจริง และมีส่วนร่วมได้มากขึ้น รวมทั้งการปั๊มหัวใจ ซี พี อาร์ เพื่อช่วยชีวิต และมี Not Light Cafe เป็นที่ฝึกอบรมทักษะการประกอบอาหารของนักเรียนหลักสูตรการโรงแรม รัฐบาลสิงคโปร์จัดการระบบการศึกษาที่ครอบคลุมให้กับเยาวชนในระบบการศึกษาปกติ และตั้งโรงเรียนให้กับนักเรียนที่ผลการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ เรียนรวมกับนักเรียนที่ต้องช่วยเหลือเป็นพิเศษ วางหลักสูตรผสมผสานทั้งวิชาการและวิชาชีพ เสริมจุดที่ยังด้อย สร้างจุดเด่นด้านทักษะอาชีพ มีห้องปฏิบัติการ ฝึกความชำนาญแต่ละหลักสูตร ทำเป็นอาชีพได้จริงเมื่อจบออกไป ที่สำคัญเมื่อเพิ่มหลักสูตรใหม่ๆ เช่น หลักสูตรดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ มีหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบด้านสุขภาพ และเครือข่ายร่วมสนับสนุนช่วยเหลือการทำงานที่ประสานร่วมมือกัน ทำให้ระบบการศึกษาของสิงคโปร์ และทักษะการทำงานตรงตามความต้องการกับตลาดแรงงาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์